สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่รายการรัฐธรรมนูญไทยเข้าใจง่ายค่ะ รายการที่จะทำให้เรื่องยากของกฎหมายนั้นกลายเป็นเรื่องง่ายสำหรับคุณนะคะ พบกับดิฉันวริศราวรรณเขจร และอาจารย์ปริญญาเทวานฤมิตกุลค่ะ อาจารย์ค่ะเรามาพูดคุยกันต่อดีกว่านะคะ
ครับ
ถึงคราวที่แล้วเราค้างกันไว้นะ
เรื่องการให้ศาลมาสรรหาองค์กรอิสระ
คะ ใช่ให้ศาลมาสรรหาองค์กรอิสระ ซึ่งตามรัฐธรรมนูญฉบับปี 50 นะคะก็บัญญัติเอาไว้นะคะ
ครับ
ที่บอกว่าให้มีองค์กรอิสระ แล้วทำไมศาลต้องมาเลือกองค์กรอิสระคะ
ต้องเล่าที่มาก่อน นะครับ องค์กรอิสระเนี่ยมาครั้งแรกเนี่ยตอนปี 2540 ตามรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
2540 นะครับ คือเหตุผลคือว่า เขาเห็นว่าฝ่ายค้านเนี่ยเป็นเสียงข้างน้อย
ค่ะ
ยกมือไงก็แพ้ฝ่ายรัฐบาล
อืม
นะครับ ก็เลยคิดว่าถ้างั้นก็สร้าง องค์กรใหม่ขึ้นมาเลยดีกว่า มาคอยตรวจสอบตรงรัฐบาลแทน
อืม
ฝ่ายค้าน ความจริงก็ ต้องบอกว่า มันต้องแก้ปัญหาด้วยการแบ่งแยกอำนาจ
อืม
นะครับ ระหว่างฝ่ายนิติบัญญัติกับฝ่ายบริหารให้ดีขึ้น ด้วยนะฮะ ซึ่งรัฐธรรมนูญ 40 ไม่ได้ทำตรงนั้นนะครับ แต่มาทำในเรื่องขององค์กรอิสระขึ้นมาแทน
ค่ะ
ทีนี้ องค์กรอิสระนะครับ ซึ่งก็มีคณะกรรมการการเลือกตั้ง คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ คณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดิน ผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินนี่นะครับ
ค่ะ
มายังไงเขาให้มีคณะกรรมการสรรหาครับ
อืม
ทีนี้กรรมการสรรหาเนี่ยเขาต้องมีมติรัฐธรรมนูญ 40 เขียนไว้นะครับ ว่าต้องมีมติ 3 ใน
อืม
4 นะครับ จึงจะสามารถเลือก คนเป็นองค์กรอิสระได้
ค่ะ
กกต.นะครับ กรรมการสรรหากกต.เนี่ยมี 10 คน
อืม
3 ใน 4 ของ 10 คนคือ 7.5 ก็ต้องปัดขึ้นเป็น
ค่ะ
8 คน นะฮะ เพราะครึ่งคนไม่มีใช่ไหมก็ต้อง 8 คน ทีนี้ 8 คนเนี่ยนะครับ ปรากฏว่า คือมติที่ต้องใช้ของกรรมการสรรหากกต.จาก 10 คน ใน 10 คนปรากฏว่า มีตัวแทนของพรรคการเมืองอยู่ 4 คน อีก 6 คนเนี่ยไม่ใช่ตัวแทนพรรคการเมือง ฟังดูก็น่าจะดีใช่ไหมครับ เพราะพรรคการเมืองมีไม่ถึงครึ่ง
ค่ะ
แต่มันกลายเป็นปัญหาครับ เพราะพอมติที่ต้องใช้คือ 8 คนจาก 10 คนเนี่ย 6 คนซึ่งไม่ใช่พรรคการเมืองจะเลือกใครก็แล้วแต่ ถ้า อีก 2 คนจาก 4 คนที่เป็นพรรคการเมืองเขาไม่เอาด้วยเนี่ย ก็เลือกใครไม่ได้เลย
อืม
เพราะต้องการอีก 2 จาก
ค่ะ
พรรคการเมือง แล้วจะเกิดอะไรขึ้นครับคุณเปิ้ล ถ้า 4 คนนี้เขาเป็นพวกเดียวกัน หรือรวมตัวกันได้ ก็แปลว่า6คนนี้เสนอใครมา 4 คนนี้ไม่เอาสักอย่างเนี่ย ก็เสนอใครไม่ได้เลย
อืม
4 คนนี้สุดท้ายก็จะกลายเป็นคนเลือกไง
ค่ะ
นะครับแถวหน้ามาละเกรด A ไม่เอาสักคน
อืม
เกรด B
อืมก็ยัง
เกรด C ก็จะเอารอจนกว่าถึงคนที่ตัวเองต้องการก็จะได้
อ๋อค่ะ
ก็เลยกลายเป็นปัญหาขึ้นมานะครับ ถ้า4คนนี้ นะครับเขารวมตัวกันได้แบบนั้น ก็ต้องดูต่อไปนะครับว่า แล้วที่มาของ4คนเนี่ยมายังไง รัฐธรรมนูญ 2540 เนี่ยเขาบอกว่าให้พรรคการเมืองทุกพรรคที่มีสสในสภาไม่ว่าจะมีกี่คนก็แล้วแต่
อือฮึ
ให้เลือกกันเอง
อืม
เหลือ4คน
ค่ะ
คุณเปิ้ลครับในปี 2544 นะซึ่งเป็นการเลือกตั้งครั้งแรกตามรัฐธรรมนูญ 2540 มีพรรคการเมืองทั้งหมด 9 พรรคในสภา รัฐบาลนะฮะตอนนั้นคือพรรคไทยรักไทย ก็ตั้งรัฐบาลผสมซึ่งมีพรรคทั้งหมด 5 พรรคขึ้นมาครับ ว่าง่ายคือจาก 9 พรรค นะครับรัฐบาลนะมี 5 พรรค
5
คุณเปิ้ลลองคิดตามสิครับเอา 9 คนเนี่ยมานั่งล้อมวงกันแล้วเลือกเหลือ 4 โดย 5 คนในนั้นเป็นพวกเดียวกันเนี่ย
อืม
4 คนเนี่ยคือใครล่ะครับ
อืม
นี่ไงรัฐบาลก็เลยเป็นคน กำหนดคือว่าง่ายคือตัวแทนพรรคการเมืองคือกลายเป็นรัฐบาล
ค่ะ
และสุดท้ายเลยทำให้รัฐบาลเข้าไปแทรกแซงกระบวนการสรรหาองค์กรอิสระได้ องค์กรอิสระก็เลยไม่อิสระ
ค่ะ
สุดท้ายนะครับก็เกิด19 กันยา 2549 ขึ้นมานะครับแล้วต้องมาร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ นะครับ สภาร่างรัฐธรรมนูญซึ่งร่างรัฐธรรมนูญ2550เนี่ยนะครับ เขาก็มาคิดว่า เอ๊ะจะทำยังไงให้องค์กรอิสระเป็นอิสระ
อืม
นะครับคือเขาให้มีองค์กรอิสระต่อไป
ค่ะ
เขามาเปลี่ยนวิธีการสรรหาใหม่ เขาคิดว่าเอ๊ะถ้างั้นเราก็ต้องถ้าอยากให้ได้องค์กรอิสระที่เป็นอิสระ และเป็นกลางเนี่ย ก็ต้องหาคนที่เป็นอิสระและเป็นกลาง
อืม ใช่ค่ะ
มาสรรหาใครล่ะครับเป็นคนดีเป็นกลาง
ก็ต้องเป็นศาลอาจารย์
เขาเลยนึกถึงศาลไง
อืมค่ะ
ก็เลยเอาศาลมาสรรหาองค์กรอิสระ นะครับเพื่อได้องค์กรอิสระที่เป็นคนดีที่เป็นกลางเขาคิดแบบนี้ฟังดูก็มีเหตุผลที่ดีใช่ไหมครับ
ค่ะ อา
ในกรรมการสรรหาทั้ง4ชุดองค์กรอิสระนะครับอย่างปปช. คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติเนี่ยกรรมการสรรหามี5คน
ค่ะ
นะครับประกอบด้วยประธานศาลรัฐธรรมนูญประธานศาลฎีกาประธานศาลปกครองสูงสุด
อือฮึ
ก็คือมีศาลเกินครึ่ง ในกรรมการสรรหา กกต.ผู้ตรวจการแผ่นดิน ผู้ว่า คณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินอีก3อันเนี่ยมีอยู่7คนฮะ
ค่ะ
กรรมการสรรหาโครงสร้างมันมี7คน มีศาลอยู่5ครับ
โอ้
คือนอกจากประธานศาลทั้ง3 อีก2คนมาจากที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกากับที่ประชุมใหญ่ตุลาการศาลปกครองสูงสุดก็เป็น
อือฮึ ค่ะ
5นะครับก็คือมีเกินครึ่งเพราะมีทั้งหมด7คนสรุปคือศาลก็เลยกลายเป็นคนเลือกองค์กรอิสระ
อืม
ฟังดูก็เป็นเรื่องดี
อืมค่ะ
ใช่ไหมฮะแต่ข้อเสียมีไหมคุณเปิ้ล
นั่นสิคะ
สมมติคุณเปิ้ลไปดูฟุตบอลนะฮะไปดูการแข่งขันเนี่ย แล้วคุณเปิ้ลทราบมาว่าที่แข่งในสนามเนี่ยนะครับมีอยู่ทีมหนึ่ง กรรมการที่เป็นคนเป่าในสนามเนี่ยนะครับเป็นคนคัดเลือกตัวผู้เล่น เอง นะครับนักบอลที่เตะบอลทีมนึงเนี่ยกรรมการที่เป็นคนเป่าเนี่ยเป็นคนคัดเลือกตัวผู้เล่นมา
ค่ะ
คุณเปิ้ลจะเชื่อถือการตัดสินของกรรมการตัดสินคนนี้มากแค่ไหน
ไม่แน่ใจแล้วค่ะชักไม่เชื่อแล้ว
หรือถ้าเกิด
อา
ไอ้ลูกที่มันออกคาบลูกคาบดอกออกได้สองทางนะครับอันเนี้ยเริ่มเกิดปัญหาละ
อืม
ว่าง่ายคือว่า กรรมการตัดสินต้องไม่เกี่ยวกับผู้เล่นเลยถูกไหมครับ
อือฮึค่ะ
แล้วบรรดาองค์กรอิสระเนี่ยนะครับก็เป็นผู้เล่นด้วยไง
อืม
เพราะใช้อำนาจรัฐ
อือฮึ
นะครับแล้ว รัฐธรรมนูญ50ก็ยังให้ศาลเนี่ยมาสรรหาสวด้วย
ค่ะ
นะครับก็เลยไปกันใหญ่
อา
นะครับแล้วนี่คือปัญหาครับ
อืม
คือ เขามีคำพูด อย่างนี้นะครับว่า justice is not only to be done but also to be seen
อือฮึ
แปลเป็นไทยว่าความยุติธรรมนั้นไม่เพียงแต่ต้องทำให้มันเกิดขึ้นมา แต่ต้องทำให้เห็นด้วย
อืม
ว่ามันยุติธรรม
ค่ะ
ความหมายคืออะไรครับ เราจะตัดสินอย่างเดียวโดยบอกว่าเนี่ยยุติธรรมแล้วไม่พอ ต้องทำให้คนเขาเชื่อด้วย
อืม
นะครับว่าที่ทำไปนั้นมันยุติธรรม
ค่ะ
ผมไม่ได้บอกนะครับว่าศาลตัดสินเป็นธรรมน้อยลง
อืม
แต่มันทำให้คนเนี่ย จะเชื่อถือศาลน้อยลง
อืม
นะครับเมื่อศาลมายุ่งเกี่ยวกับการสรรหาองค์กรอิสระต่างๆเพราะมันคือการให้กรรมการตัดสินฟุตบอลมาเลือกตัวนักบอลครับ
อืม อืม ค่ะอาจารย์ค่ะแล้วอย่างนี้ในร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ยนะคะศาลยังเป็นผู้เลือกองค์กรอิสระอยู่เปล่าคะเนี่ย
โอ้นี่คำถามดีมากเลย นี่คือเรื่องว่า ในร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่มีองค์กรอิสระอะไรบ้างแล้วมีที่มายังไงถูกไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่วันนี้เวลาหมดซะแล้ว
นะ
ต้องไปต่อในคราวหน้า
งั้นครั้งหน้าแล้วกันนะคะต้องติดตามให้ได้นะคะวันนี้เวลาหมดแล้วค่ะดิฉันและอาจารย์ปริญญาต้องลาคุณผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้นะคะวันนี้สวัสดีค่ะ